นกูแล้ว
เอาให้หลอดเปียกน้ำก่อน
อยู่ไหนวะแก้ว มีอยู่จริงเหรอ
มี
อ๋อโอเค
ลองดูว่ามืออีกมือหนึ่งเขาไปไว้ไหน
เอามาใกล้ต้องถือสองมือโอเคไหม
อะไร
มันสั่นกติกาของมันเองเพิ่มขึ้นมาใหม่
เพิ่มมาเองกติกา
โอเค ห้ามเอาแก้วไปซ่อนกติกาใหม่สายฟ้าแลบคือห้ามเอาแก้วไปซ่อนให้เอาแก้วไว้ตรงหน้าเรา
บล็อกเกิดการบล็อกเกิดขึ้น
เกิดการบล็อก
ระวังหลอดเองเคาะแก้วตัวเองนี่นะ
ดูเอง
เออ
ใช้มือหนึ่งจับหลอดมือหนึ่งจับแก้วสิ
มันเล่นขี้โกงกันหมดตอนนี้มันเล่นขี้โกงกันหมด
มีคนโกงมีคนโกง
เยวอโกง
พี่บอลถือแก้วได้มือเดียวลูก
เยวอโก
เอาได้ครับได้ครับ
โอ้ยให้เลย
เห็นไหมนี่คือที่มาของวอพูดไม่แพ้ ไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วเกมอ่ะ
มีเวลาไหม
ไม่มีเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะดูดโดน
ไอ้นี่มันซ้อมมันยุงเหรอ
แล้วเหมือนมาก ทุกคนอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะในระหว่างนี้นะคะ UNIF X หญิงวอ โดนยังไม่โดนยัง
ยัง
เข่าอันนั้นหัวเข่า อันนั้นไม่ดื่มไม่ดื่ม
เป็นยุงที่ตาบอด
อันนี้ไม่มี
ยังไม่ได้
ไม่มี เอ้ยใกล้แล้ววอใกล้แล้ว
ไม่ใช่
บอกเขาบอก
เฮ้ย
โคตรขี้โกง
มึงตอบไปเลย ตอบไปเลยมันไม่โดนหรอก
วอตอบว่า
ยูนิเฟส
และวอตอบว่า
ยากว่ะ
ยาก
ยูนิเฟสดีไลท์ลิ้นจี่ครับ
เปิดตา
เฉลย
เปิดตา
เฮ้ยแล้วไงเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว